โตเถอะทะจากการที่มีการปฏิวัติและออกกฎหมายเฮงซวยไว้เยอะแยะ นี่กฎหมายบางฉบับเวลาเขาเขียนไปนะ คนเขียนกฎหมายเอารูปผมตั้งไว้ด้วย มองเห็นหน้าผมเลยกูจะกันมันยังไงดีวะไอ้ห่าเนี่ย กันจนประเทศทำไปไหนไม่ได้ เพราะมันมองเห็นแต่หน้าผมไม่ไม่รู้ว่าติดรูปผมกับรูปพ่อแม่มันยังตรงไหนไม่รู้ เรื่องที่สองคืออะไร นี่ ใช่ไหม นึกว่าผมไม่อยู่สิบเจ็ดปีคนอุดรหมดหนี้แล้ว อุตส่าห์ปฏิวัติอุตส่าห์ปฏิวัติตั้งสองรอบมีมีมาตราสี่สิบสี่แล้วยังจนกว่าเดิมอีก
หนี้กองทุนหมู่บ้านก็มีนะครับ
หนี้กองทุนหมู่บ้านเยอะไหม โอ้ตายแล้ว
นี่ ปากแจ๋วซะเหลือเกิน ทักษิณปากแจ๋วสุดๆเลยท่านผู้ชม มันไปแซะลุงตู่อีกแล้ว มันบอกว่าอะไรนะ อุตส่าห์รัฐประหารอุตส่าห์มีมสี่สิบสี่นะ ก็ไม่เห็นจะทำอะไร ไม่เห็นจะทำให้